สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันนิดในช่อง NidaVariety อีกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องนิดนะคะ เรื่องที่นิดจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือ เรื่องของพุงค่ะทุกคนหรือหน้าท้องนั่นเองนะคะ ใครอยากให้พุงยุบมาฟังเรื่องนี้กันเลยค่ะ นิดจะนำเสนอเกี่ยวกับเครื่องดื่ม ที่เราดื่มแล้วช่วยให้พุงเรายุบหรือว่าหน้าท้องแบนราบนะคะ ก็คือช่วยในการสลายไขมันหน้าท้องนะคะ เครื่องดื่มที่ว่ามีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ เครื่องดื่มประเภทแรกนะคะก็คือ น้ำสับปะรดปั่นค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าในสับปะรดนะคะ มันจะมีวิตามิน บี และวิตามิน ซี นะคะ และก็มีเอนไซม์ที่ชื่อโบรมิเลนนะคะ ตัวนี้นะคะ จะช่วยย่อยโปรตีนและลดอาการท้องผูกได้นะคะ ส่วนเครื่องดื่มประเภทที่สองนะคะ ที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องการสลายไขมันหน้าท้องนะคะ ก็คือชาเปปเปอร์มินต์หรือชามิ้นท์นั่นเองนะคะ ช่วยเพิ่มความสดชื่นนะคะ ช่วยย่อยสลายอาหารจำพวกไขมันสูงได้ดีด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ช่วยลดอาการท้องบวมจากปัญหาขับถ่ายได้ด้วยนะคะ น่าสนใจเลยทีเดียวใช่ไหมคะ เครื่องดื่มประเภทที่สามนะคะ ก็คือกาแฟดำนะคะทุกคน กาแฟดำนะคะ มันจะดีต่อระบบเผาผลาญในร่างกายของเรานะคะ การดื่มกับกาแฟดำก็คือเหมือนเป็นการกระตุ้นการเผาผลาญให้ร่างกายของเรานั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วการดื่มกาแฟดำช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ทำให้เราอารมณ์ดีและชะลอวัยได้อีกด้วยนะคะ เครื่องดื่มประเภทที่สี่นะคะ ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนดื่มกัน เพื่อหน้าท้องที่สวยงามของเราก็คือน้ำอุ่นผสมน้ำมะนาวนะคะ อันนี้ทำไม่ยากเลยค่ะทุกคน เพราะมันมีวิตามินซีนะคะ ส่วนใหญ่เครื่องดื่มประเภทนี้นะคะ ก็คือดื่มแล้วมันจะช่วยเรื่องการลดน้ำหนักด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องการขจัดสารพิษในร่างกาย ช่วยเรื่องการทำงานของระบบเผาผลาญในร่างกายของเราด้วยนะคะ นิดเห็นบางคนนะคะ ที่เขาอยากจะลดน้ำหนัก หรือว่า คนที่ดูแลเรื่องสุขภาพส่วนใหญ่จะเลือกที่จะดื่มน้ำมะนาวผสมกับน้ำอุ่นทุกวันนะคะ ในตอนที่ท้องว่างตอนเช้านะคะ มันก็จะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญของเราได้ดีทีเดียวนะคะ และก็เครื่องดื่มประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือน้ำแตงโมปั่นนะคะทุกคน เพราะในแตงโมปั่นนะคะ มีไลโคปีน ซึ่งช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา นอกจากนั้นแล้วมันจะมีกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอาร์จินีนนะคะ ที่มันอยู่ในน้ำแตงโมนะคะ มันก็จะไปช่วยลดระดับไขมันนะคะ แล้วก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้กับ ร่างกายของเรานะคะ น้ำแตงโมปั่นนี้ดีมากๆเลยนะคะ ดื่มแล้วสดชื่นและยังดูแลเรื่องสุขภาพของเราได้ดีด้วยนะคะ สรุปง่ายๆนะคะ เครื่องดื่มที่ช่วยสลาย ไขมันหน้าท้องนะคะ ที่นิดแนะนำมาทั้งหมด หาทานไม่ยากเลยนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และสามารถทำได้จริง แชร์ให้กับคนที่คุณรักและคุณห่วงใยได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นิดมีมาแนะนำแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณมากค่ะ วันนี้นิดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ